Geh doch gleich raus.
อุ้ ยมองหลอดซองออกจากรถไปพี่น้องค่ะแดดดีดีวันนี้เราอยู่ที่เมืองอะไรคะที่รัก Wo wir sind hier?
Wir sind hier in Frankreich.
หาขวาก้นได้เหรอ
Hm? Aber ich kann dir sagen, wo wir sind.
What the Ort?
Der Ort ist. Boah, ist gar nicht so easy. Ja. Ne?
Genug.
No, Angers.
Genug, genug.
Angers.
เนี่ยพอแล้ว
Wir sind in Angers.
ไปไปไปเจ้าสิไปอีหยังเจ้าเจ้าก็ไป
Da schau, Angers. Angers. Hm?
โอ้เช่โอ้เช่
Angers.
ไรเป็นสเปซ
Angers.
กินสตอหอมชื่นใจ แต่เสียใจนะคะฝรั่งแถวนี้ได้กิน
Angers.
ขอโทษเด้อฝรั่งเด้อ
Was ist verrannt?
สตอเอาออกจากช่องฟิตพี่น้องค่ะ
Nee.
สตอเอาออกจากช่องฟิต มามามากินข้าว อันนั้นโต๊ะพ่อใหญ่ก็ขวาง Achtung นะ Achtung
Was? Bin schon mal hingestoßen.
นะมา กินข้าว
Aber schlecht, wenn da nichts ist.
Radieschen.
Radieschen, ja.
Radieschen เอาใส่ถุงนี่แหละบ่ออกก่อนเพราะว่ากินมาหมดแต่ใส่ตู้เย็นต่อกินไม่หมดถ้วยกันคือถ้วยหมานี่แหละ อันถ้วยมันพ่อใหญ่เอามาแช่อันกาแฟแล้วนะคะพ่อใหญ่เอามาแช่อันถ้วยกาแฟแบบว่าย่ำเพราะว่ามันร้อนเพิ่นเอาน้ำใส่แล้วเพิ่นเอาถ้วยกาแฟลงในนี่โคลดนะ
Darf ich close? Okay. Close.
สู้มากิน เชื่อ
Ja, ja.
อือฮึ
Slowly, slowly.
สตอ
Slowly, slowly.
Slowly slowly เขาบอกปิดประตูด้วยเถาว่าสนุก slowly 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 ย่างไปเลยถึงเมืองอีหยังเดี๋ยวเวลาสิเขียนบอกเด้อค่ะแดดดีวันนี้ ตั้งแต่มาหอดฝรั่งเศสพี่น้องค่ะแต่มาหอดฝรั่งเศสแต่ว่ามาถึงปารีสกะพอมีแดดพอมีอากาศโอเคอยู่แต่ว่าก็ครึมๆหึมๆเนาะบ่แม่นแดดจ้าจังซี่เนาะค่ะมามื้อนี้อุ้ยแดดดีค่ะแดดจ้าดีหน่อไม้เก็บมื้อนั้นละของมาเก็บของมาให้เนี่ยกินก่อนกินข้าวแล้วพ่อใหญ่แล้วกินแล้วกินกาแฟพ่อใหญ่แล้วกินกาแฟพ่อใหญ่แล้วกินขนมปังล่ะไม่ได้กับทำน้ำพริกกะปิทำน้ำพริกกะปิตั้งแต่มือหลายมือละค่ะ3-4 มือแล้วน้ำพริกกะปิช่วยช่วยดีกินข้าวกระน้ำพริกสิคะจึงได้สะได้สวยบ้านน้องไม่ร่ำไม่รวยตำเดียวเดียวกินเป็นอาทิตย์ ไปไง ไปไงไปเล่นโดม ไปเล่นโดรน โดรน โดรน อยู่โดรน ไปเล่นโดรน สตอ <laughs> บอกเรื่องตามคำให้ฟัง พ่อใหญ่เอาอันกระปุกอันของน้ำไปทิ้งเนาะค่ะเนาะ อันถังอยู่ข้างล่างรถ ถังสำหรับของน้ำ การใช้งานก็มีแต่วิไลเหรอคะ การใช้งานก็มีแต่วิไลเท่านั้นที่ใช้งาน เพราะว่าเราเป็นแม่ญิงนะคะ เราเป็นผู้หญิง เราไม่สามารถที่จะไปนั่งฉี่หรือว่านั่งเยี่ยวข้างนอกได้เนาะ พ่อใหญ่เราเป็นพ่อชาย พ่อใหญ่เราเป็นพ่อชาย ยามเราปวดเยี่ยวยามคืนเราก็ออกไปนอกรถ แล้วก็ไปเยี่ยวพุ่มไม้ <laughs> บัดนี้เฮาเป็นแม่ญิง เฮาก็ไปเยี่ยวในพุ่มไม้บ่ได้ เดี๋ยวหนามมันจะตำ <laughs> มันสิบ่ลุก อันพ่อใหญ่ว่า ก็กินอัน กินมันสิแซ่บติ ก็คือบ่เอาไก่ เอาไข่ เอาหมูมาเฮ็ดว่าซั่น โอ้ย เข้ากับน้ำพริกนี่แหละ มันสุดยอดแล้วเนาะ มันสุดยอด สุดยอดแล้วพี่น้องคะ เราจะต่อ วิไลขั่ว เพราะว่าเอาออกจากช่องฟรีซมาเนาะ มันเป็นเย็นๆ แข็งๆ วิไลก็เลยมาขั่วให้มันน้ำแข็งละลาย แล้วก็น้ำมันก็เลยสุกไปในตัว มันก็เลยสุกไปในตัว อันนี้วิไลว่า วิไลบ่เคยเห็น วิไลว่า ฉันบ่เคยลองชิมลาที่เสียนจังสี่ สีสันจังสี่ น่าฮักดีว่าซั่นว่า นี่ค่ะ <coughs> มันเป็นขาวแดง ขาวแดงจังซี่ แต่ว่าลองเบิ่งกันนะว่าซั่น อยู่ เพราะว่าอยู่ฝรั่งเศส อยู่อันเยอรมันก็มีคือกัน แต่ว่าส่วนมากมันจะเป็นหัวแดงๆ หลายๆ อะ วิไลก็เลยว่า ลองเอามาชิมเบิ่ง รสชาติก็บ่แตกต่างกันหรอกค่ะ พุ้น อยู่พุ้น อยากอยู่เลย เขาเจ้ามาหาตกปลา มันเป็นแม่น้ำเนาะค่ะ น้องพาออกไปเบิ่งกินข้าวกัน ข้าวแล้วเดี๋ยวไปไล่พายางไปเบิ่ง พากันขับมาจากเมืองบัวเหรอค่ะ บัวเหรอค่ะ ออกจากเมืองบัวก็ไปปราสาทเนาะค่ะ ไกลจากปราสาทประมาณจัก ไกลจากเมืองบัวประมาณ 20 กว่ากิโล 20 กิโลเศษๆ ไปเที่ยวชมปราสาท เที่ยวชมปราสาทแล้วก็ เบี้ยรถ ขับ พากันขับย้อนกลับมาทางเมืองบัว มาทางแม่น้ำ แล้วก็ ที่แรกก็พากันอยู่เมืองบัวเนาะ ที่มาจอดริมแม่น้ำ จอดริมแม่น้ำ เพราะแม่น้ำมันทอดยาวไป ยาวมาเรื่อยๆ แบบนี้ ออกจากเมืองบัวไปประมาณ 20 กิโลเศษๆ คือว่าแล้ว ไปปราสาท ไปชมปราสาทใหญ่ ไปชมปราสาทใหญ่แล้ว ก็ขับรถย้อนกลับมาทางเมืองบัว แต่ว่าบ่ได้พัก ผ่านมา ผ่านมาแล้วก็ เช็ดจมูกกัน <laughs> ผ่าน มันเผ็ด เราไม่ได้เป็นคนกินเผ็ด ผ่านเมืองบัว ขับรถมาเรื่อยๆ ตามแม่น้ำมา ขับมาเรื่อยๆ หมู่บ้าน บ้าน มาแวะชมเมืองไวน์เนาะค่ะ มาแวะชมหมู่บ้านไวน์ หมู่บ้านเก่าแก่ แล้วก็นอนอยู่หั่นคืนหนึ่ง เมืองหยังนอ อยู่ขวดไวน์ไหม อยู่กล่องไวน์ เดี๋ยว เมืองชินอน อยู่ลังไวน์ที่ซื้อมา เมืองชินอน เมืองชินอน ตัวซี ตัวเฮดนี่แหละค่ะ เมืองชินอน ที่คลิปที่ผ่านมาแหละค่ะ เป็นหมู่บ้านไวน์ เป็นหมู่บ้านเก่าแก่แล้วก็หมู่บ้านเฮ็ดไวน์ ถามว่าไวน์อยู่ฝรั่ง ถามว่าอันไวน์อยู่เยอรมัน มีบ่ มีค่ะ แต่ว่าเพิ่นไปไสเพิ่นก็อยากซื้อเนาะ แล้วก็ไปไสก็ ตรงนี้โอเคไวน์ดี ตรงนั้นบ่ดี เฮาก็ซื้อนะ ซื้อกิน ซื้อกินมันแล้วห่อเป็นลังพี่น้องค่ะ ซื้อมาแปดขวด ลังหนึ่งหกขวด อีกลังหนึ่ง อีกสามขวดหนึ่ง เป็นไวน์แดง ไวน์แดงบ่มหลายปี หนึ่งขวดใหญ่เนาะค่ะ แล้วก็อีกขวดหนึ่งก็เป็นไวน์แดงคือกัน แต่ว่าแดงจางๆ ไหมค่ะ เอามาเป็นโรสไวน์ โอ้ย ขี้มูกกันเลย เป็นไวน์แดง ไวน์แดงแดงน้อยๆเนาะค่ะ สิออกแดงน้อยๆ อย่างน้อยเดียว แล้วก็ไวน์ขาวหนึ่งขวดค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้แล้ว เอาไว้กึบ <laughs> เอาไว้กึบพี่น้องค่ะ อุ้ย บ่ปอกบ่ลอกมันดอกกินเบิด บางอันมันก็ลอก บางอันมันก็บ่ลอกบ่ได้ ถามว่าหน่อไม้เนี่ยแซ่บบ่ มัน ถามว่ารสชาติ รสชาติจะเฮ็ดแกง หรือว่าจะเฮ็ดใส่ยานาง มันก็บ่เข้ากันเด้เนาะพี่น้องค่ะ มันอาจ บางคนว่าแซ่บ อาจสิแซ่บ แต่ว่ามันจืดบ่ มันบ่มีความรสขมนิด คือหน่อไม้บ้านเฮาเนาะ มันต้องมีรส หน่อมันก็ได้เอาแต่ยอดนะคะ ถามว่า มันต้องขมนิด แบบบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขมนิด <laughs> ยามเฮาต้ม ยามเฮาต้มบ้านเฮา ยามเฮาต้มแล้ว ต้มหยังแล้ว มันก็ยังมีรสชาติของขมๆอยู่เนาะ อยากให้มันแบบว่า แต่ก็ดี เฮาบ่ต้องต้ม แค่เฮาเอามา เฮาต้มให้สุกซื่อๆ เฮาบ่ได้ต้มแบบต้มให้น้ำขมมันออกเนาะ เฮาต้มให้มันสุก ต้มให้มันสุกซื่อๆ เพราะเฮาสิกินแล้วมันสิบ่ยืงท้องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> แต่แบบขมนิด <laughs> เอาชิ้นใหญ่กลับคืน ชิ้นน้อยค่อยขึ้นมา มีสองถุง อันนี้ถุงแรกที่เก็บเนาะค่ะ ก่อนที่ไปปราสาท สองถุงนั้น ไม่ได้ลวก ต้มแบบลวกๆนะ ต้มแบบบ่สุกค่ะ ได้กะอัดใส่ตู้เย็น ก่อนที่กลับเยอรมัน คือว่ามันสิเหลือ <laughs> เก็บเทื่อแรก พ่อใหญ่ว่าพอแล้ว เฮามีแล้ว เก็บแล้ว พ่อใหญ่ ขอเอาไปกินเยอรมันได้ป่ะสนุก บัดนี้ขับรถจากปราสาทมาพี่น้อง ว้าย เห็นป่าบักใหญ่ แต่มันอยู่ทางเทิงโคก ตานี่ ตอนมาฝรั่งเศสนี่ ตานี่บ่หาเห็ดเด้อค่ะ ตานี่ ตาเหลียวเบิ่งป่า เหลียวเบิ่งเฮือนคน <laughs> ที่มีหน่อไม้ <laughs> เหลียวเบิ่งเฮือนคนที่มีหน่อไม้ ที่เป็นแบบว่า เห็นหน่อไม้หม่องใด เฮาสิได้แล่นไปขอเขาเก็บ ขอเขาหักนะคะ มันขี่รถผ่านมานี่ พ่อใหญ่ว่า วิไล แถวนี้ป่าใหญ่ๆเนี่ยว่าซั่น เธอบ่หาเห็ดติว่าซั่น บ่ เดี๋ยวหาแต่หน่อไม้ <laughs> ถามพ่อใหญ่ว่ามื้อนี้สิได้เดินทางถึงทะเลบ่ พ่อใหญ่ว่าบ่ทันฮู้ เบิ่งก่อน ได้แวะไปเรื่อยๆ แวะไปเรื่อยๆ แวะไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ พ้อหม่องใดงาม พ้อหม่องใดบรรยากาศดีก็แวะไปเรื่อยๆ เที่ยวไปเรื่อยๆ แวะไปขับไปเรื่อยๆ เลยก็ถามพ่อใหญ่พี่น้องค่ะ เลยถามพ่อใหญ่ว่า เฒ่าเจ้าเมื่อยบ่ เจ้าขับรถเจ้าเมื่อยบ่ เขาก็หุงเอาแบบนี้เด้อค่ะ บ่ได้เป็นหม้อข้าวไฟฟ้าเด้อค่ะ เพราะว่า ไฟในรถมันมีแผงโซลาร์อยู่ตังเทิงก็จริงค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะหุงข้าวได้เนาะค่ะเนาะ โอ้ ความนั่นมันบ่ หม้อข้าวข่อยเบี้ยวเมื่อวาน หม้อข้าวข่อยไหลตกอันนี้ <laughs> พากันง้างหม้อข้าวจนว่า แต่ว่าไฟมันไม่สามารถที่จะใช้การหุงข้าวได้เนาะ ก็มันก็ใส่ฟังเครื่องเสียง ใส่ฟัง ใส่ชาร์จ ใส่ไฟ ใส่หยัง ใส่ความแสงสว่าง แต่ว่าใส่หุงข้าวใส่บ่ได้ค่ะ แซ่บคือกัน บ่หืน บ่หืนหลาย เป็นกรอบๆ เนี่ย บ่หืน บ่หืนอีหลี ถ้าว่าล่ะค่ะ ไฟมันบ่สามารถหุงข้าวได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอา เจ้า
Oi.
ปิดเนี่ย
ฮะ
สุดดุงเกิน ประมาณ อีกเล็กสิ ปิดก่อนเฒ่า ปิดก่อน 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 ปิดก่อนเฒ่า ปิดก่อน กินข้าว ทั้งกินทั้งเว้าจนพ่อใหญ่ว่า อุ๊ย ฉันมา เพิ่นยังบ่ทันแล้วอยู่พี่น้องค่ะ อ่ะ ฟ้าวกิน ฟ้าวกินก่อน
Das hat er schon wieder gesagt, Gimbalmotor überlastet.
ความเขาเนี่ย ตีนทั้งสองคนดอก <laughs> มันไม่ตีนไผ ฟ้าวกินก่อนพี่น้องค่ะ พ่อใหญ่จะออกเดินทางละ
Gimbalmotor überlastet.
ฟ้าวกินก่อน ฟ้าวกินแล้ว พอกัน
Funktioniert wieder nicht mehr.
สถานีหน้าจะอยู่ตรงไหน เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะพี่น้องค่ะ